ออกเฉียงเหนือแล้วตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศของไทสวยด้วย ลองคิดดูนะอาจารย์เคยบอกแล้วทำดีไทสวย ให้รางวัลถึง2เท่า ทำเสียไทสวยกระทืบเรา2เท่าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะดูแลทิศนี้ให้ดีเหมือนกันนะ8กับ9เนี่ยสำคัญนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะบ้านใครที่หน้าบ้านเป็นตะวันออกเฉียงเหนือหันหน้าตะวันออกเฉียงเหนือนะหน้าบ้านนะ ปีนี้มีดาวเก้าเข้ามาอยู่มีความเจริญรุ่งเรืองต้องไฟต้องสว่างต้องสวยงาม ทำอะไรสมมติเป็นหน้าร้านก็ต้องตกแต่งให้เกิดความสวยงามอย่างมี อาจารย์ไปจัดฮวงจุ้ยให้ที่หนึ่งนะเป็นเรื่องของโรงเรียนกวดวิชานะ ตัวตึกนะตัวตึกหันทิศเหนือตัวตึกหันทิศเหนือแต่ว่า ประตูหรือโครงสร้างของอาคารที่เขาเช่า ในสถานที่เนี่ยหันทิศตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมเขาปรับฮวงจุ้ยอาจารย์ไปดูให้ก็ทำให้มันเปลี่ยนใหม่ให้มันสวยงามสว่างไสวทันสมัยเห็นไหมเพราะฉะนั้นดาวเก้าชอบอะไรที่มันดูสวยงามโล่งๆสว่างทันสมัยเทคโนโลยีล้นๆอะไรว่ากันไป เราสามารถจะจัดแบบนี้ได้หรือ ดาวเก้าตัวนี้ดันไปอยู่ข้างบ้านก็ข้างบ้านก็เหมือนเดิมมีไฟสว่าง จัดมุมนั้นสวยๆปลูกต้นไม้วางต้นไม้ดอกไม้อะไรก็ว่ากันไป ได้ไหมได้นะครับส่วนทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศที่จะต้องระวังในการเคาะตอกเจาะแต่เผอิญมีดาวสี่มาอยู่ เราต้องฟังอาจารย์ให้ดีๆนะครับห้ามเคาะตอกเจาะ ห้ามเคาะตอกเจาะห้ามทุบรื้อทางทิศตะวันออกเพราะมันเป็นทิศอสูรประจำปีแต่สามารถจะวางพวกต้นไม้วางหนังสือวางอะไรที่เกี่ยวกับวิชาการความรู้ได้อย่างเช่น ข้างหลังอาจารย์เนี่ย เป็นต้นไม้เห็นไหมต้นเจ้าแม่กวนอิมที่สูงจะท่วมขึ้นหลังคาแล้วเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะต้องขยับมาไว้ทางทิศตะวันออกเห็นไหมตั้งได้นะครับไม่ต้องกลัวนะทิศตะวันออกของอาจารย์เนี่ยเป็นโต๊ะสีแดงถ้าใครมาโรงเรียนจะรู้ว่ามีโต๊ะสีแดงวางอยู่อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะสีแดงเก่ามันเอาไปหุ้มแล้วไว้บ้านแล้วอันนี้ซื้อมาใหม่ นะครับสีเป็นยังเป็นสีแดงอยู่นะอาจารย์วาง ต้นไม้เดี๋ยวจะย้ายเนี่ยไปวางตรงนู้นเดี๋ยวใครมาโรงเรียนคราวหน้าจะเห็นว่าอ้าวต้นไม้ย้ายฉากหลังที่ไลฟ์สดตรงนี้มันจะไม่ใช่เป็นต้นไม้จะเป็นอย่างอื่นแล้วนะเดี๋ยวค่อยดูเป็นอะไร ก็เอาต้นไม้ย้ายไปอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับเป็นดาวสี่ดาวสี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างความรักความสัมพันธ์นะเรื่องของความรู้นะครับ เรื่องของอะไรที่ตำรับตำราความรู้อะไรต่างๆเราก็จะไปอัดอยู่ตรงดาวสี่ ถึงดาวสี่เขาจะเป็นดาวเสียก็วางของเกี่ยวกับพวกนี้ได้เพราะเราไม่ได้มีการกระเทือนอะไรนี่แค่ยกไปวางแค่นั้นเองนะครับอันนี้สามารถตั้งได้เนาะ มาดูทิศใต้กันหน่อยดาวดีก่อนพูดถึงดาวดีก่อนนะทิศใต้เนี่ย มีดาวหนึ่งมาอยู่นะครับดาวหนึ่งก็เป็นดาวธาตุน้ำนะครับในปี 2564 นี้ใครที่ อยากจะให้งานการมันสำเร็จรุ่เรื่องไว้ได้ดีเรื่องของการแข่งขันเรื่องของงานเรื่องของ การเดินทางนะเรื่องของอะไรต่างๆนำเข้าส่งออกนะเรื่องของการต่างประเทศ ปีนี้ เอาง่ายๆว่าทางใต้ของเราอ่ะมันจะดีขึ้นเพราะมีดาวเขาเรียกว่าดาวประจำปีเข้าไป support อ่ะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นดาวไม่ค่อยดีก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยถือว่าเป็นดาวดีมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดาวหนึ่งตัวนี้อยู่ทางภาคใต้เราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดี จะมีการปรับตัวธาตุน้ำมีการปรับตัวไงนะครับเพราะฉะนั้น สังเกตว่ามีลูกศิษย์บางคนบอกอาจารย์แปลกนะพอเริ่มจะเข้าปี 2564 จังหวัดทางใต้เนี่ย เขาสั่งออเดอร์อะไรมาหลายอย่างมีเพิ่มเห็นไหมมันเริ่มทำงานมาแล้วเพราะฉะนั้นทางใต้เราเนี่ยก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและที่สำคัญในยุคเขาเรียกว่ายุค9เนี่ยทางใต้เราจะบูมสุดๆเลยนะครับใครที่ทำธุรกิจอะไรทางใต้ของประเทศไทยเราเนี่ยอันนี้เราเตรียมวางแผนได้เลยนะ เพราะว่ามันมาแน่นะครับดาวมันดีมันลงตรงนั้น นะดาวเรื่องหนึ่งเป็นดาวธาตุน้ำ สามารถตั้งอะไรได้อีกนะครับตั้งเรื่องของน้ำเคลื่อนไหว ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าน้ำอะไรก็ได้น้ำเคลื่อนไหว หรือจะตั้งไอ้นี่ก็ได้ตั้งเหมือนอะไรนะที่เป็นน้ำฟู่ๆที่เป็นควันออกมาโอโซนอย่างเงี้ยก็ได้นะทิศใต้ นะหรือเป็นน้ำเคลื่อนไหวในปีหน้าอยากจะเลี้ยงตู้ปลาสักตู้หนึ่งอยู่ทิศไหนดีนี่แหละทิศใต้วางได้เลยถ้ามีที่วางเนาะแต่ต้องมีออกซิเจนนะต้องมีออกซิเจนแล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอมองดูปลาโดดเด่น อาจารย์ก็เดี๋ยวจะหาอะไรมาตั้งตรงนี้กำลังนึกอยู่ตรงทิศใต้ที่อาจารย์สอนเนี่ย นะกำลังไม่รู้จะทำยังไงอาจจะมีกระตุ้นสักนิดนึงนะครับ วางอะไรไม่ได้ก็สีสันก็ได้เหมือนเดิมนะสีฟ้าสีน้ำเงินสีดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ธาตุแท้จะให้พลังงานมากที่สุดลองดูแล้วกันนะครับ นะลองดูว่าเราจะตั้งอะไรทางทิศใต้เพราะเป็นธาตุน้ำแต่ว่าเน้นเป็นน้ำเคลื่อนไหว นะครับเพราะฉะนั้นทิศดีเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะทิศดีก็มีทิศตะวันตก ตะวันออกเฉียงเหนือใจกลางบ้านตะวันออกแล้วก็ทิศใต้เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆว่าถึงจะเป็นทิศอสูรก็ตั้งของได้แต่เราไม่แนะนำให้ของเหล่านั้นเป็นของที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนาะ นะเป็นของนิ่งๆไปตั้งเรื่องเช่นเอาหนังสือไปตั้งนะตำรับตำราไปวางอย่างอาจารย์อยากจะหาตู้หนังสือมาวางตรงนี้ แล้วก็จะกันไปตั้งอะไรกำลังคิดอยู่ว่าจะตั้งยังไงกำลังคิดวางแผนอยู่ นะก็ต้องมีจัดเดี๋ยวใครมาเรียนในปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็การจัดห้องเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีก คือจริงๆธุรกิจที่ดีต้องมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีนะมันจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปตามดาวแล้วมันความรู้สึกคนมาเรียนคนมาสอนก็ไม่ซ้ำซากจำเจกับภาพเดิมๆด้วย นะอันนี้คือดาวดี ส่วนดาวเสียนะดาวเสียให้สังเกตเนาะเลขที่ดาวเสียใครเรียนจะรู้ว่า2357นะดาวเสียหมด2357อยู่ตรงไหนตรงนั้นพื้นที่น่าเป็นห่วงก่อนนะ เอาทิศแรกก่อนเนาะทิศแรกเป็นทิศเหนือก่อนนะกันง่ายๆใครที่มีหน้าบ้านหลังบ้านทิศเหนือ ในปีนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน เอาหลังบ้านก่อนนั่งทับทิศป่วย อาจจะป่วยได้ทั้งหลังพ่อแม่ป่วย ย่าป่วยยายป่วยตัวเองหรือคนในบ้านป่วยได้นะครับนี่คือทิศร้ายนั่งทับทิศร้ายมันเป็นดาวสองนะดาวสอง เพราะฉะนั้นดาวสองตัวนี้ นะมันเป็นดาวเรื่องของสุขภาพล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีหน้าบ้านหลังบ้านนะครับระวังเรื่องของสุขภาพคนในบ้านยิ่งเทศกาลโควิดมาแล้วนี่ต้องระวังเลยนะ ดาวสองหน้าบ้านก็เหมือนกันก็ระวังเรื่องสุขภาพเหมือนกันอาจจะมีการป่วยได้ นะเพราะฉะนั้นคนที่มีพลังงานไหนจะป่วยว่าสมมติอาจารย์จะทายในคนอยู่ทิศเหนืออาจารย์ก็จะทายว่าคนที่มีมะเมียอยู่ในดวง จะป่วยเพราะว่าทิศเหนือเป็นทิศของชวดอยู่นะครับให้สังเกตนะทิศเหนือเห็นไหมจื้อนี่คือชวดนะ น้ำกุยน้ำยิ้มนี่เป็นธาตุเห็นไหม เพราะฉะนั้นทิศเหนือเนี่ยนะครับองศาทิศเหนือมีชวดอยู่เพราะฉะนั้นคนที่จะป่วย ที่อยู่ในบ้านทิศเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านหน้าบ้านก็ระวังคนที่มีดวงชะตาที่เป็น มีมะเมียอยู่ในดวง ก็จะป่วยได้เพราะว่าทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศของชวดนะ ชวดปีนี้เป็นนักษัตรดวงดีนะแต่ว่ามะเมียเขาก็ไม่เป็นศัตรูกับชวดนั่นแหละนะถึงปีนี้อาจจะไม่ได้ มีอิทธิพลมากในเรื่องของชงเพราะชงเนี่ยเป็นชงปีที่แล้วไปแล้วถูกไหม ชงเนี่ยชวดเป็นเขาเรียกว่าเจ้าภาพปีที่แล้วไปแล้วแต่ปีนี้ชวดไม่ได้เป็นเจ้าภาพชวดเป็นเพื่อนของเจ้าภาพชวดเป็นเพื่อนกับฉลูนะแต่มะเมียก็ยังเป็นศัตรูกับชวดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่ามะเมียปีที่ผ่านมานี่ก็เหนื่อย ปีนี้ยังไม่หลุดความเหนื่อยนะยังมีความเหนื่อยอยู่นะในระบบเฮงให้ป่วยยังมีอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นมะเมียเนี่ย ถ้าใครอยู่ในบ้านทิศเหนือแล้วเป็นมะเมียต้องระวัง มีโอกาสป่วยได้นะครับ เวลาไปข้างนอกบ้านต้องระวังนะว่าถ้าเราไม่ระวังตัวไม่ใส่หน้ากากไม่ใช้แอลกอฮอล์มีโอกาสที่เป็นโควิดก็ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่มีบ้านทิศเหนือเนี่ยปีหน้าต้องระวังนะครับทั้งปีนะ หน้าบ้านหลังบ้านโดนหมด แก้ยังไงล่ะแก้ยังไงเดี๋ยวไม่ว่ากันเนาะเดี๋ยวจะดูชาร์ตต่อไป นะทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศดาวเจ็ดดาวเจ็ดคือดาวเรื่องของ โดนหลอกดาวเรื่องของเชื้อโรคดาวเรื่องของโจร หักหลัง พูดไม่จริงทำให้เสียหายต่างๆโอ้เยอะแยะไปหมดดาวเจ็ดเป็นดาวที่น่ากลัวมากนะ เพราะเขาจะมาทำร้ายเราแบบนิ่มๆนะดาวเจ็ดเป็นดาวธาตุโลหะ นะอยู่ตรงทิศตะวันตกเฉียงเหนือเห็นไหมครับต้องระวังนะตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยมีนักษัตรอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหม นักษัตรอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นนักษัตรกุลอยู่เห็นไหมนักษัตรกุลอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่มีมะเสง แล้ว บ้านเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยไม่ว่าหน้าบ้านหรือหลังบ้าน มีโอกาสโดนหลอกได้มะเสงระวังนะเพราะว่าดาวที่เป็นดาวเจ็ดเนี่ย เป็นดาวโลหะไม่ดีอ่ะมันมาเยือนคุณถึงในบ้านคุณและทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน ฟังที่อาจารย์พูดให้ดีนะพลังงานของหน้าบ้านและหลังบ้านจะมีผลกับดาวดวงนั้นมากที่สุด ส่วนข้างบ้านมีผลไม่เยอะนะครับหน้าบ้านตั้งรับหลังบ้านนั่งทับไงอารมณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นดาวเสียถ้ามันอยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้านจะมีผลนะ เพราะฉะนั้นดาวเจ็ดต้องระวัง เป็นดาวเรื่องของการหลอกลวงนะโดยเฉพาะนักษัตรที่เป็นนักษัตรมะเสงเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวเจ็ดเนี่ยทำงานกับกุลกุลก็ไม่ชอบมะเสงก็จะมีผลร้ายกันแม้กระทั่งกุลก็เหนื่อยแม้กระทั่งมะเสงก็เหนื่อยมีผลหมดนะใครที่ ช่องภาษาจีนตรงนี้ถ้าเห็นนะครับ ไอ้ธาตุอะไรไม่ต้องเอานะเอานักษัตรก่อนเนาะจะได้ง่ายๆนะนี่คือดาวเจ็ด ฝั่งตรงข้ามดาวเจ็ดเป็นดาวอะไรดูสิ โอ้ฝั่งตรงข้ามดาวเจ็ดเห็นไหมเป็นดาวห้าให้สังเกตไหมห้านี่ก็เป็นดาวร้ายเพราะนั้นมะเสงเห็นไหมมะเสงเห็นไหม เนี่ยมะเสงยังโดนเลยเห็นไหมกุลก็โดนเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วมีอะไรอีกตัวเนี่ย มะโรงอีกตัวเห็นไหม เพราะฉะนั้นให้สังเกตดีๆนะว่าไอ้ดาวห้านี่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นดาวเบญจพูดนะครับดาวเบญจพูดอ่ะจะคุมพื้นที่ตะวันออกเฉียงใต้ นะเพราะฉะนั้นนักษัตรที่อยู่ในกลุ่มดาวเบญจพูดตัวนี้ก็มีมะเสงกับมะโรงเห็นไหม ก็จะมีผลในเรื่องของการชงในเรื่องไม่ใช่ชงในเรื่องของดาวห้าจะมาทำร้ายดวงชะตาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมะโรง ในปีนี้ก็เป็นนักษัตรกลุ่มผัวด้วยเห็นไหมมะเสงถึงจะเป็นกลุ่มดวงดีก็ระวังดาวห้าถ้าบ้านคุณอยู่ในทางนี้จะโดนแต่ถ้าบ้านคุณไม่ได้อยู่ในทิศนี้ไม่มีปัญหาฟังให้ดีนะไม่ใช่โดนทุกคนนะ ถ้าหน้าบ้านฉันเป็นตะวันออกเฉียงใต้และดวงฉันมีมะเสง มีมะเสงมีกุลมีมะโรงมีจอเพราะเราต้องเอาปฏิกิริยา2ตัวที่มันชงกันเนี่ยเอามาอ่านค่าด้วยเห็นไหมมะเสงชงกับกุลมะโรงชงกับจอนักษัตร4ตัวนี้มีผลแต่ถ้าบ้านคุณไม่ได้หันทิศทางนี้ไม่ได้นั่งทับทิศนี้ไม่ต้องกลัวไม่มีผล เพราะดาว5จะส่งผลกับทิศทาง ที่หนักสุดคือหน้าบ้านหรือหลังบ้านหลังบ้านจะหนักสุดหน้าบ้านรองลงมา อย่างเช่น ตะวันออกเฉียงใต้ ถ้านั่งทับ เช่นองศาทิศร้ายนะครับในดาวเนี่ยเขาบอกว่าทิศที่เป็นทิศดาวเบญจพูดเนี่ย ตะวันออกเฉียงใต้ในปีหน้าก็ถือว่าเป็นทิศร้ายประจำปีเหมือนกัน นอกจากทิศตะวันออก นอกจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะที่มีมาแมอยู่ ตะวันออกเฉียงใต้ยัง เป็นดาวร้ายอยู่4นะมีทิศตะวันออก ตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้สามทิศไม่ใช่สี่สามทิศนะเพราะฉะนั้นไอ้สามทิศเนี้ยต้องระวังเพราะว่าตะวันออกเฉียงใต้ก็ทับดาวเบญจเพสอยู่ด้วยมีผลในเรื่องของ อุบัติเหตุในเรื่องของอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีหลังบ้านหรือหน้าบ้านอยู่ตะวันออกเฉียงใต้ระวังเรื่องอุบัติเหตุระวังเรื่องความเสียหายในดวงชะตาชีวิตเพราะดาว5มาทับทิศนี้แล้วดวงคนที่อยู่ในบ้านมีนักษัตรเหล่านี้อยู่ด้วยกุลมะเสงนะจอ นะกับมะโรง แต่ส่วนดาว7เนี่ยเห็นไหมครับดาว7นี่ก็มีกุลอยู่ มีมะเสงอยู่นะ ถ้าไม่ได้นั่งทับทิศนี้ไม่ได้หันหน้าบ้านทิศนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะแต่ถ้ามีในปีหน้าเนี่ยต้องระวังหน่อย ระวังความประมาทที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นสมมติหันหน้าบ้านที่ตะวันตกเฉียงเหนือดาว7เข้ามาก็ระวังเรื่องของการโดนหลอกพูดไม่จริงทำให้เราเสียหาย ในเรื่องต่างๆนะครับนะ จะทายว่าเรื่องอะไรก็ดูนักษัตรประจำทิศก็ได้เห็นไหมมีจอเห็นไหม มีจอกับกุลอยู่นักษัตรเรื่องคลังกับเรื่องของการติดต่อนะ อีกทิศหนึ่งเป็นทิศ นี่เห็นไหมตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมมีมาแมอยู่นะ มีวอกอยู่แล้วก็เป็นดาวสามเห็นไหม เพราะฉะนั้นในปีนี้